เรื่องเมาอุบัติเหตุเนี่ยเยอะนะฮะแต่อันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่าขับมาด้วยความเร็วไฟลุกท่วมเลยนะครับไปชนดะเลยเขาเรียกว่าชนแบบวินาศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าไอ้คนขับรถได้คือเมา
ค่ะ
มาแต่ว่าคานหนีออกมาจากรถได้รอดตายหวุดหวิดครับ
รถเก๋งกับรถเก๋งเสียหลักชนเกาะกลางแล้วก็มีไฟลุกไฟมีเพลิงไหม้
โอ
อืม้
ยไฟท่วมเลย
ค่ะ
เนี่ยกลางเมืองเลยนะครับนครศรีธรรมราช
โอ้
จุดนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยรีบมาเลยครับ ไม่เห็นสภาพเลยรถอะสีอะไรนักข่าวบอกสีขาว
อืม
นี่คันนี้
ค่ะ
เพราะโดนไฟท่วมขนาดนี้เนี่ยข้างหลังยังเห็นอยู่นะครับแล้วก็พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้เจ้าหน้าที่รีบมาดับเพลิง ไม่คิดว่าตอนแรกโหคนขับจะเป็นยังไงเนี่ยตอนที่ไฟมันแรงๆนี่มันเบาแล้วนะฮะ ตอนที่ไฟมันแรงๆเนี่ยปรากฏว่ามีคนบอกคนขับวัยประมาณสัก30 ปีหนีออกมาจากรถได้ทันนะครับโชคดีไปนะ เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับจุดนี้เขาเรียกว่าถนนราชดำเนินอยู่ใกล้ๆกับหอนาฬิกาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอก็ไปไหนกันนี่บอกว่าเป็นกับวนเลย
กลางดึกครับ โอ้ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะคุณผู้ชมรถลาขวักไขว่มากช่วงนี้ใครเคยไปนครเนาะ
เป็นร
จะเห็นการสัญจรผ่านใน
ค่ะ
ถเก๋งกับ
เมือง ทีนี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้เนี่ยนะครับทางตำรวจเข้าไปตรวจสอบได้ข้อมูลมาเบื้องต้น
รถติดต่อกับหนึ่งคันแล้วก็
บอกคันนี้มาอย่างเร็วเลยนะครับจากแยกท่าม้าผ่านหน้าศาลากลางจังหวัด
นารานอีกรถเก๋งนารานอีกหนึ่งคัน ตอนนี้เพลิงสงบเลย
จุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุคือด้วยความที่ขับเร็ว
ชนรถเก๋งแล้วก็รถกระบะ
เขาเสียหลักไปฟาดนะฮะรถเสียหลักไปฟาดกับรถเก๋งและกระบะที่จอดอยู่ริมถนนจากนั้นยังไม่จบนะฮะความแรงของมันเนี่ย ทำให้รถเนี่ยหมุนมาฟาดกับเกาะกลางถนนก่อนจะพลิกคว่ำไปอีกหลายตลบแล้วก็ไฟท่วมแบบนี้นะครับ คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกอย่างนี้
รถติดต่อกับหนึ่งคันแล้วก็
บอก
นารานอีกรถเก๋งนารานอีกหนึ่งคัน
ผู้ขับขี่เนี่ยมีอาการเหมือนเมาสุราเลยอะ
ตอนนี้
อืม
คลานออกมาจากรถเนี่ยนะครับ
เพลิงสงบเลย
เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลให้ตรวจและให้คุณหมอเนี่ยช่วยตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยตอนนี้ยังไม่รู้ผล
ชนรถ เก๋งแล้วก็รถกระบะ
ค่ะ
คุยกับตำรวจหลายทีนะมันอาจจะช้าหน่อยถ้าจากการตรวจเลือดอ่ะ
อืม
มันตรวจอย่างละเอียดอ่ะก็ต้องมีประมาณสัก5
ค่ะ
วัน 7 วันอ่ะกว่าจะรู้ผลออกมานะครับ
อืม ค่ะ
พนักงานสอบสวนถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บอยู่ก็แจ้งข้อหาไปก่อนแล้วครับ
รถติดต่อกับหนึ่งคันแล้วก็
ขับรถในขณะมึนเมาสุราคือด้วยความเมาในชัดเจน
นารานอีก รถเก๋งนารานอีกหนึ่งคัน
ค่ะ
แค่ปริมาณแอลกอฮอล์ยังไม่ออกมาเท่านั้น
ตอนนี้เพลิงสงบเลย
นะฮะแล้วก็ให้เจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายระหว่างทางเนี่ยนะฮะเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์เพิ่มเติมด้วย
ชนรถ เก๋งแล้วก็รถกระบะ
ไม่รู้กี่คันต่อกี่คันนะครับวินาศสัตโตโลเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
อ่ะ ก็ไม่น่าจะเมามากถ้าเมามากก็คงจะหนีไม่ไหวตอนนี้ยังสามารถรักษาชีวิตตัวเองได้
ฮะ
นะแต่ว่าคนบอกว่าลักษณะเหมือนคนเมานะคะ